ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้เดินทางมาอำเภอห้วยเม็กมาหนาธกสนะคะ เพื่อว่าจะมาเอ่อกดเงินอยู่หน้าธกสแต่ว่าก็มาพ้อแม่อ้อนพอดีนะคะแม่อ้อนแล้วขายลอตเตอรี่อยู่หน้าธกสนี่เราเป็นคนอำเภอห้วยเม็กนี่นะคะ แต่ว่าแผงเพิ่นน่ะมันจะวิเศษก็แผงอื่นนะคะ จะมีรางวัลมีคนถือรางวัลอยู่เรื่อยๆงวดที่ถัดไปก็มีคนถือรางวัลที่สามสองใบนะคะ แต่ว่าแม่เราก็เป็นคนอัธยาศัยดี แต่ว่าตามแอดมินสอบถามนะเพิ่นก็มีแนวทางให้เรื่อยๆนะคะงวดที่แล้วเพิ่นก็มีแนวทางให้งวดนี้เพิ่นสิมีแนวทางให้ตัวใดแอดมินก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เขาไปสอบถามค่ะ เขามาแล้วก็ฝากช่องนนทิยาพารวย หรือนนทิยาหาเก่าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังแรงใจในเด้อค่ะเด้อค่ะบ่เป็นการเสียเวลาเขาไปฟังนำกันเลยค่ะค่ะ
อ๋อได้สองใบ
ได้สองใบแล้วงวดนี้
เจ้าอยู่บ้านใดนี่ บ่ถือโดนแล้ว
อยู่บ้านหนองแวงม่วงนี่ค่ะอยู่ตำบลคุโดนนี่ค่ะนี่ค่ะได้สอง
อ๋อตี้ตี้ ขอบคุณค่ะเฮงเฮงรวยรวย
อันงวดนี้คุณยายได้ตัวใดให้ลูกเบิ่งนำเนี่ย
อืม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 
งวดนี้คุณยายซื้อ
เบิ่งโหลดเที่ยเที่ยถือเออเออ
เก้าหกห้าหกห้าสามนะคะเล่าเคยถือเลขหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งได้สองใบงวดนี้แล้วก็มาซอยรัฐบาลคือเก่าเด้อค่ะเด้อค่ะค่ะขอบคุณค่ะโชคดีเด้อค่ะเด้อ
ซ่องของเฮาซ่องนี่มันมา
ค่ะถามแม่อ่อน
หวยเลขหวยเด็ด อื
ค่ะถามแม่อ่อนนี่ก่อนแม่อ่อนเพิ่นเคยบอกเลขเขาเจ้าถือกงวดที่ผ่านมาหาศูนย์ศูนย์ห้าแม่อ่อนเอาเลขมาแต่ไสค่ะ
ม โอ้เลขสูตรแค่เจ้าเฮ็ดเอง
อ๋อเลขศูนย์เขาเจ้าเฮ็ดแม่อ่อนแล้วก็ขายลอตเตอรี่อยู่หน้าธกสนี่เด้อค่ะสำหรับผู้ใดเห็นอยู่ในช่องแต่แอดมินไทยถ้ามีตรงนี้อยากอุดหนุนแม่อ่อนก็ได้เพิ่นว่าแผงลอตเตอรี่เพิ่นถือรางวัลใหญ่มาหลายหลาย
แม่
รางวัลแล้วนะคะเดี๋ยวสิสัมภาษณ์แม่อ่อนว่างวดที่ผ่านมานี่เขาเจ้าถืออยู่แผงนี่แหละค่ะเดี๋ยวแอดมินสิถ่ายให้เบิ่งแผงลอตเตอรี่เพิ่นนะคะ
คุณขายดีดีเลยสิ
ถ้าแผงใดโชคกับสิโชคอยู่หันนะคะเพิ่นว่าเพิ่นขายดีแล้วก็เอ่อคนบ้านใดก็แม่ถือน้ำแม่งวดที่ผ่านมา
บันยันลาดบันยันลาด
บ้านนั้นลาถือรางวัลใดค่ะรางวัลที่
งวดที่สาม
รางวัลที่สามจักใบค่ะ
สองใบ
สองใบงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคนบ้าน
งวดก่อนงวดก่อนปุ่นงวดก่อนปุ่นจ้าจ้า
เอางวดก่อนเนี่ย ถูกรางวัลที่สามสองใบก็อยู่แผงนี่นะคะแผงลอตเตอรี่ของแม่อ้อนอยู่หน้าธกสสาขาห้วยเม็กนี่นะคะแอดมินบังเอิญเห็นเพิ่นคุยดีดีแม่แล้วก็อัธยาศัยดีลอตเตอรี่แล้วก็แผงแล้วมักจะมีรางวัลใหญ่ๆแอดมินก็เลยอยากทายทำให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดอยู่แถวนี้ผ่านไปผ่านมาก็มาซอยแม่แล้วอุดหนุนนะคะเด้อเดี๋ยวแม่แล้วก็สิมีแนวทางเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังอยู่เดี๋ยวแม่แล้วกำลังติดเอ่อลอตเตอรี่อยู่นะคะบางอันมันก็เด้งออกนะคะแล้วกำลังติดอยู่แม่แล้วก็เว้าดีดีบ่แพงเลขนะคะเราผู้ใดเคยถือรางวัลเพิ่นก็เว้าปันฟังนะคะแผงเพิ่นมันก็เป็นบางแผงอยู่เด้อค่ะเด้อลอตเตอรี่ถ้าแผงใดเคยถือรางวัลใหญ่มันก็สิอยู่ในแผงนั่นล่ะค่ะ
เดี๋ยวนี้นะ <laughs> นี่ สิถือเนาะ
ค่ะ
สิถือเด้
ค่ะ แม่เราก็ขายอยู่หน้าธกสนี่แหละค่ะ
แต่ว่าเลขอันสองตัวท้ายสามตัวท้ายมันก็ถือดูอยู่แหละสามตัวเนาะ
สามตัวหน้าสามตัวหลังนี่ปะค่ะ
แมนแมนถูกดูงวดมาหันกะหนึ่งหกศูนย์งวดก้อนนี่ก็ศูนย์ศูนย์สี่คนละถือเนาะคนถือนำไหม
ค่ะค่ะ ค่ะคนถือนำแม่เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ติดลอตเตอรี่อยู่นะคะ
ดีอยู่เด้ อืม
ก็เหลือหลายเนาะค่ะเด้อเดี๋ยวไอ้มินสิซูมให้เบิ่งสำหรับผู้ใดอยากมาซื้อมาซอยแม่อุดหนุนเพื่อมีรางวัลใดรางวัลหนึ่งถือตานะคะ
มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากได้รางวัลใหญ่งวดนี้อาเทียมรางวัลที่หนึ่งอยู่หวยเมฆเข้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออมามามา
เพื่อว่าเป็นเศรษฐีนำกันเนาะค่ะเนาะ
อืม อ่าตอนรับเศรษฐีหวยเมฆเนาะ
แม่แล้วก็เว้าดีดีแอดมินเห็นเพิ่นเป็นคนอัธยาศัยดีก็เลยอยากมาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้อง เพื่อผู้ใดไกลไปไกลมาผ่านไปผ่านมาเอ่ออยากมาอุดหนุนเพิ่นเพิ่นบอกว่าการซื้อลอตเตอรี่นี่ต้องซื้อนำคนที่จิตใจงามนะคะเราจะมีรางวัลใหญ่
แมนค่ะแมนแมนแมน
ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ ตามที่แอดมินเบิ่งเอ่อในตำราของเพิ่นนะคะ แต่ว่าแม่เราก็เข้าตำราอยู่ค่ะ เพิ่นก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเว้าดีดีๆเพิ่น
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
บ่โองคนนะคะ แม่งวดที่แล้วก็ได้ยินว่าไปบอกเลขหาศูนย์เขาเจ้าถึงหมดบ้านบ่ค่ะ
ค่ะเขาเจ้าได้เขาเจ้าได้งวดนี้อั่นเขาเจ้าก็ได้อยู่ดอกเขาเจ้าได้ได้หาหนึ่งหาสองเด้อซื้อไว้เป็นแนวทาง
แม่แล้วหอดบ่เบิ่งกล้อง อ๋องวดนี้ให้มาหาหนึ่งหาสอง
แมนแมนแมนข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
งวดที่งวดที่ อ๋อข้างล่าง หาหนึ่งหาสอง
หาหนึ่งหาสอง เขาเจ้าว่าดอกว่าแต่ว่าเฮาก็ถ้าเบิ่งไว้เนาะ
แม่เราบ่ทันเบิ่งกล้องนะคะเรากำลัง อันนี้อยู่เฮ็ดอัน แอดไลน์เพิ่นอยู่งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นให้ให้หาศูนย์เม็ดเดียวเลยบ่ค่ะ
เพิ่นให้หาศูนย์
หาศูนย์เม็ดเดียวเลย
แม่นหาศูนย์เม็ดเดียวเลย แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้หาสองหาหนึ่งข้างล่าง แต่ว่าแล้วแต่ละว่าผู้ใดมัก <laughs> ก็ซื้อไปเป็นแนวทางเนาะบอกเป็นแนวทางซื้อบอกเป็นแนวทางไป
ค่ะค่ะ ค่ะ แม่เล่ากับว่างวดที่ผ่านมาให้หาศูนย์งวดนี้ให้หาหนึ่งหาสองส่วนมากเลขแม่นี่จะเป็นล่างบ่ค่ะ
บอกเป็นแนวทาง เขาเจ้าให้ข้างล่างแม่นเขาเจ้าเลขถือข้างล่างงวดที่มันก็เสียนำเขาเจ้ามาเขาเจ้าให้ศูนย์ศูนย์สี่มาเขาเจ้าได้ศูนย์สี่แต่ว่าเขาเจ้ามาซื้อแผงเฮามันเป็นศูนย์ศูนย์สี่เขาเจ้าก็เลยถือ
อ๋อเป็นข้างล่าง ศูนย์สี่
งวดที่แล้วเขาเจ้าซื้อหาศูนย์หกศูนย์แม่นบ่
ค่ะ
เขาเจ้าก็ได้เลขท้ายสามตัวสะเลขท้ายสามตัวหนึ่งหกศูนย์ในแผงเฮามันมีอยู่
ค่ะ
สองใบ เพิ่นก็ได้สองใบ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
นั่นแหละ
อืม
มันเป็นจั่งสั้นก็บอกกันเป็นแนวทางเนาะ
แต่ว่า ค่ะเป็นแนวทางก็บ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดเนาะแม่เนาะเป็นแค่แนวทางแบ่งปันกันซื่อๆ
บ่แล้วเขาหมุนอยู่พุ่นเนาะ แบ่งปันแบ่งปันกันเป็นแนวทางเนาะเขาหมุนอยู่พุ่นเนาะ
ค่ะเราก็อยู่บ้านนอกเนาะเพิ่นหมุนอยู่บางกอก
เออเฮาอยู่บ้านเฮาเนาะเขาหมุนอยู่พุ่น
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเลขเพิ่นนี่เป็นเลขสูตรคำนวณบ่แม่
ค่ะ สูตรคำนวณแล้วเข้าซุงวดเด้
สูตรคำนวณนี่เข้าทุกงวดหนูนั่งหม้องนี้ก่อน
โอ้
แม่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 เลานั่งต่ำหนูยืนค้ำเพิ่นก็บ่คือนะคะ เพราะว่าเลากด add ไลน์อยู่ เป็นสูตรคำนวณเข้าทุกงวด
อืมเอาระวังระวังพ่อระวัง ได้ละบ่
แต่ว่า
ได้ละบ่แล้วมื้อนี้มาเอา
<laughs> พอแล้วมากดเงินนะคะ อยู่หน้าตู้
อ๋อจ้าจ้า
เอ ทีเอ็ม นะคะ
จ้า อ่า
<laughs> ว่าทันได้ฮอดบ้านได้เนาะค่ะเนาะ
จ้า อันนี้หอดวางได้หันหอดวางได้
อ๋อ เลขเพิ่นมาหน่อยๆหาง
หาหนึ่งหาสองเขาก็ลองเบิ่ง
ค่ะ หาหนึ่งหาสองส่วนมากนี่สิเป็นล่างบ่ค่ะเลขเพิ่นเป็นสูตรคำนวณ
อืม เขาเจ้าหา แม่น
เดี๋ยวงวดต่อไปแอดมินก็สิมาอุดหนุนแม่อ้อนคือเก่า
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าพอ อีหยังก็พ่อ วายของแท้อยู่ แต่ว่า แต่ว่าอันติดเจ็ดศูนย์ไว้จักหน่อยเนี่ยค่ะเทียมันออกข้างล่าง แต่ว่าเขาเจ้าให้มาหาห้าหนึ่งกับห้าสองเขาก็ซื้อไว้
นะคะ แม่เลาว่าหาหนึ่งกับหาสองนะคะ
เขาเจ้าให้มาผู้เขาเจ้าได้สูงวดเขาเจ้าให้มาแต่ว่าหันเจ็ดศูนย์เขาเจ้ากับฟันแต่ว่าเขาเจ้า
ค่ะค่ะ อ๋อเลขเจ็ดศูนย์นี่เลขฝัน แต่ว่าเลขสูตรคำนวณเพิ่นหาหนึ่งกับหาสองเข้าซุงวดแม่นบ่ค่ะ
แต่ว่าเขาเจ้าฝันแม่นเด้แม่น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  แม่น
ส่วนมากจะเป็นเลขล่าง
ส่วนมากก็บ่ค่อยเพี้ยนดอกแม่นส่วนมากก็บ่ค่อยเพี้ยน
ส่วนมากจะเป็นเลขล่างนะคะ
อืม
นะคะ
อืม
แม่อ่อนเราก็แบ่งปันเป็นแค่แนวทางนะคะเนาะ
ตีแม่ตี
ค่ะ
เออเออแมนแมนแมนดวงไผดวงมันเนาะแม่เนาะ
หาหนึ่งหาสอง แต่ว่าอั่นงวดนั้นเพิ่นให้งวดเมื่อนี้เพิ่นให้หาศูนย์มันคือออกบนซะแม่
แม่น เพิ่นจักเพิ่นมางวดนี้เพิ่นก็ให้จังซี่ล่ะเพิ่นให้จังซี่ล่ะเพิ่นให้
อ๋อแต่ว่างวดเมื่อหันเพิ่นก็ให้ล่างแต่ว่าออกบนเนาะ
ค่ะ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 จังซี่ไว้
หาหาศูนย์ หาศูนย์ให้ล่างแต่ว่าออกบน
แม่น
งวดนี้ให้หาหนึ่งกับหาสอง
จ้าลองเบิ่งลองเบิ่งเฮาก็ซื้อล่างซื้อบนไว้ล่ะเนาะ
ลองเบิ่งเนาะแม่เนาะซื้อล่างซื้อบนไว้เพราะว่าเลขมันก็มีสองสองคู่หนึ่งมันก็บ่หลายนะคะเนาะ
เอาบ่รางวัลที่หนึ่งสองผัวเมีย
นะคะ
เอาคันมันถือที่ลีน่ะ เอาไหม เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ้าเตียได้รางวัลที่หนึ่งมาแต่แม่
นะคะ
เอ้ยกระจำ กระจำว่ามีน้ำยา
เออ
เออ มาแม่มาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆ
นะคะ ก็เหลือบ่หลายแล้วนะคะ เพราะว่ามันก็ใกล้มื้อ
ได้อยู่สองร้อยแล้ว
ถ้ามื้อมื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้าถ้าแอดมินจำบ่ผิดวันที่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าแล้ว
ก็เหลือบ่บ่หลายนะคะ อ่าแล้วก็นั่ง ขายลอตเตอรี่นี่นะคะที่หน้าธกสสาขาห้วยเม็กนะคะ สำหรับผู้ใดผ่านไปผ่านมาอยากมาอุดหนุนแผงแม่แล้วก็ถือรางวัลที่สามมางวดที่ถัดไปน่ะนะคะถือ คนบ้านใกล้ๆกันถือรางวัลที่สามสองสองใบนะคะ นะคะ
เด้อผู้ใดอยากได้รางวัลเนาะ
แม่แล้วว่ามาเด้อผู้ใดอยากได้รางวัล
เป็นตาถือรางวัลที่หนึ่งเนาะงวดนี้เนาะเฮาเนาะ
ค่ะ
เออออกช่อง YouTube แหมแต่ถือรางวัลที่หนึ่งแท้
งวด <laughs> ก็เงยเบิ่งหน้ากล้องนี่เหรอ <laughs> อยากออกกล้อง
เอาบ่
YouTube ก็บ่ได้เห็นหน้าถ้าเพิ่นอยากมาผู้ขายเป็นหน้าตาจั่งใด
เออเขาเจ้าเห็นอยู่ดอกกันอยู่นี่นั่นอันโฮมไทยประกาศมีคนหูโลด
เพิ่นก็สิเพราะว่าหน้าอันนี้วันวันอาทิตย์เหลือแม่ขายอยู่คนเดียว ถ้าเป็นวันธรรมดาคนหลายคนขายจักสิซื้อนำไผล่ะ
แม่นแม่น
ก็สิได้ถามว่าแม่อ้อนอยู่ไสที่ลง YouTube
เขาเจ้าหูจักอยู่ดอกเขาเจ้าหูจักอยู่ดอก
นะคะแอดมินก็
สิขายอยู่หม่องนี้ประจำคันฟังอื่นก็ซื้อผู้อื่นขาย
ค่ะ ค่ะค่ะ
สินั่งอยู่นี่ประจำ
ค่ะแม่เลาก็อัธยาศัยดี เขาเจ้าว่าแผงลอตเตอรี่ถ้าคนขายหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสสิมีรางวัลใหญ่อยู่ในแผงนั่นนะคะ
ไป ไปเด้อ ท่านได้ซอยดอก ซื้อน้ำมันก็แม่น
นะคะ แม่เลาก็ว่า เด้อผู้ใดอยากได้รางวัลใหญ่อยู่หน้าธกสอยู่แผงแม่อ้อนนี่เด้อค่ะเด้อแต่ว่าแม่เลาก็มีแนวทางให้งวดนี้ห้าหนึ่ง
<laughs> มามามา ซื้อเบิ้งซื้อเบิ้งเนาะหาหนึ่งหาสองซื้อเบิ้ง
ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งห้าสองแต่ว่างวดที่ผ่านมาแม่เลาให้ห้าศูนย์เม็ดเดียวนะแม่เนาะก็อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดนี้ค่ะ
เฮาบ่ฮู้เนาะเฮาบ่ฮู้เนาะ
แบ่งปัน
ว่ามันสิออกอีหยังแบ่งปัน
ค่ะ แบ่งปันเป็นแนวทาง อาจสิเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่หนึ่งกันยาสองห้าหกสี่นี่แอดมินก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ
คันถือก็เจ้ากันคันถือก็เจ้าก็มานั่นเฮาก่อนล่ะ
ค่ะ
คันถือก็เจ้าก็ดีใจนำท่านล่ะเนาะ
ค่ะค่ะ
เอ้าแต่ถือรางวัลที่สามนี่ก็ดีใจแล้วนี่เนาะ
แม่นมันบ่ได้ถือง่ายๆนะคะ เลขหกตัว
บ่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 
<laughs> เลขหกตัวถูกยากค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ชอบ